สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับคลิปนี้พาไปชมเครื่องเสียงบ้านๆลงงานบุญครับ ครับ ทีมงานวันนี้ครับไปลงเครื่องเสียงที่ งานประจำปีเทศมหาชาติครับ ที่วัดบ้านน้อยหนองหว้านะครับวันนี้ เป็นเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ลงชุด ลงชุดแขวนนะครับสำหรับวันนี้ งานประจำปีเทศมหาชาตินะครับตอนนี้ก็ทีมงานของเรากำลัง อ่าขนของ ขึ้นรถอยู่นะครับ โดยมีเชฟรถนะครับแล้วก็นำทีมโดยบ่าวแฮนด์มิวสิกนะครับ นี่แหละครับเสื้อส้มๆนี่แหละครับ อันนี้เชฟรถครับ วันนี้ร่วมงานกันนะครับไปลงเครื่องเสียงนะครับที่วัด เดี๋ยวค่อยไปดูบรรยากาศ ที่วัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงบริเวณ งานแล้วนะครับที่วัดบ้านน้อยหนองว่าตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็เป็นบรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีป่าไม้นะครับต้นไม้ ในบริเวณวัดนะครับร่มรื่นทีเดียวนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่ ต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจก็มาได้ทุกวันนะครับสำหรับวัดบ้านน้อยของเรานะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่นะครับ สำหรับงานเทศมหาชาตินะครับ ก็ยังคงไว้นะครับประเพณี ดั้งเดิมนะครับของวิถีอีสานนะครับ เป็นการจัดประรำพิธีนะครับ สืบสานประเพณีนะครับของอีสานเรานะครับ วันนี้ทีมงานเครื่องเสียงนะครับก็ มาติดตั้งระบบเสียงนะครับเพื่อใช้ในงานเทศมหาชาตินะครับ วันนี้ก็นำทีมงานโดย เบาแฮนนะครับ แล้วก็เชฟเลิฟนะครับ วันนี้นะครับมาร่วมงานกันนะครับเป็นงานประเพณีนะครับ อากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามีบริเวณวัดมีป่าไม้นะครับ มีต้นไม้ขึ้น นะครับ ทั่วบริเวณนะครับ บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับสำหรับงาน เทศมหาชาตินะครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ นะครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จัดประรำพิธีนะครับ ซึ่งช่วงเย็นวันนี้ก็มีขบวนแห่นะครับ พระเวท เข้าเมืองนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้ทีมงานมาตั้งระบบเสียงนะครับ ตอนนี้พี่น้องก็ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่บริเวณ ขบวนแห่นะครับ วันนี้ทีมงานลงตู้เบสสี่ใบนะครับ เป็นตู้เบส ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สี่ใบนะครับ เสียงกลางเป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ แขวนนะครับ เป็นชุดแขวนนะครับ
เอาเสียงใส่ตัวนั้นเลยเด้อ
ชุดแขวนหนึ่งคูณหนึ่งสี่ใบนะครับ บริเวณ
เอาใส่ใส่ดัก
งานนะครับ
ใส่ดักได้ไง ขามันน่ะ
ในวันงานก็จะมี นะครับ พี่น้องมาเที่ยวงานนะครับ คับคั่งทุกปีนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็พี่น้องเราไปอยู่ที่ขบวนแห่นะครับ ยังไม่เข้ามานะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ ทางทีมงานก็เตรียมนะครับ ระบบเสียงรอนะครับ ในช่วงกลางคืนในวันพรุ่งนี้ก็จะมี รำวงย้อนยุคนะครับ มีสอยดาวนะครับ และการละเล่นอื่นๆมากมายนะครับสำหรับช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงกลางวันก็มีเทศมหาชาติ เทศแหล่เทศเสียงนะครับ วิถีอีสานนะครับ จัดทุกปีนะครับ ก็ขอเชิญมาเที่ยว ได้นะครับ ที่วัดบ้านน้อยหนองว่าของเรานะครับ
พระเจ้าสีวี แห่งนครสีวี พรที่สองให้หม่อมฉันมีจักษุดำ พรที่สามขอให้หม่อมฉันมี
ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ
พรที่ห้าขอให้หม่อมฉันมี โอรสมีเกียรติปรากฏเหนือ
แล้ว ก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจทีมงานของเราด้วยนะครับการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
กษัตริย์ ทั้งหลายและมีใจบุญ พรพร
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับสำหรับเครื่องเสียงบ้านๆลงงานบุญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผู้เกียรติที่เคารพ